Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
สวย ได้เป็น
กี้นี่ชึกเลยนะ
ไอ้เหี้ย
น่ากลัวจังเลย
ไอ้มันไอ้เหี้ย
ไข่มุกไม่จะมีพิษ
วะ
นะ
ลากทอง
เอ้า
อย่านะ
เดี๋ยวพี่เฝ้า
เงินอะ
อย่านะอย่านะ
เดี๋ยวพี่เฝ้าเดี๋ยวพี่เฝ้าน้องเอง
เฮ้ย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 
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะ
เดี๋ยวพี่เฝ้าหนูเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เชื่อ เมื่อกี้ตายแล้วก็ตัวมาถูๆก็นึกว่าอ๋อเอาแคะเรียบร้อย
เออเดี๋ยวตอนนี้ไงไม่ได้เป็นหรอกคุ้มครองเองมา
ไม่
มานี้
ไข่มุกที่ไหนวะ
อ๋ออ๋อ เชื่อใจพี่ดีเชื่อใจพี่ดี
no
แต่พี่ไม่ตาย
อยากสำรวจอะ
ฟักยูอีกอ้าวฟักแอร์ทำอีแม
มา ทำ
โอ้เดินหนีกันหมดเลย
เกมไว้อะ
อย่ามาตบนะ จะ double kill ไหมอ่ะ
ใคร
ไม่รู้
<laughs> กูโดนแล้วเลย กู
เมื่อกี้เนี้ยมีสีอะไรเดินไปด้วยกันบ้างนะ
เรามีฉันมีไข่มุกมีหน่อยแน่แล้วก็มีพี่แพทปะ
กูแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน่อยแน่หน่อยแน่ไม่อยู่
อีตัวสีเหลืองอะ
แต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่ <laughs> คนที่ชื่อว่าริวหายไป
ใช่
ผมไม่รู้ครับ
เดี๋ยวนะพี่ริวก็เดินกับแพะกับพี่นะ
พี่แต่ตอนที่เราเข้าไปในห้องนั้นน่ะเราแต่ตอนที่เราเข้าไปในห้องนั้นเขาไม่ได้ตามมาด้วยนี่
เซ็ต
เฮ้ยเป็นไปได้
คิดมากคิดมาก
เราต้องโหวตคนหนึ่งออก
<laughs>
ดี หรือว่าจะดูเชิงก่อน
ดูเชิง
กูโหวตด้วยความหมั่นไส้กูโหวตด้วยความหมั่นไส้
โหวตกูแน่เลยอีดอก
บอกเลย
บริสุทธิ์นะเปลี่ยนสีแล้ว
ไข่มุกโหวตกูแน่เลย
ไม่เลือกใครเลยได้ไหม
พี่แพทโหวตเลย
ใครจะอยากเป็นคน
กูโหวตด้วยความหมั่นไส้กูโหวตแค่นี้แหละ ยังไงมันก็เฉลยอยู่แล้วแหละ
โหวตกูออกเตือน
ไม่ดี
โหวตแพทไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมันก็เฉลยอ่ะพี่แพทโหวตแล้ว เวลาหมดแล้ว
ไว้ ไว้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
เออ
มีคนเป็นโดโด้เหรอ
ออกไงอะ ออกไงอะ ออกทางไหนอะ ออกไงอะ
ปัง
ออกไงอ่ะ ช่วยด้วย
ไม่นะ ไม่ไม่นะ พี่แพทล่ะเอ้าเฮียพี่แพทล่ะ
เออเห็นไหมไปนู่นอ่ะเอ้ยประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดละ
แผลหาย
หน่อยแน่
ไหนแน่ สรุปเขาสองคนชวบเราเลยนะ
เฮ้ย ไม่
ไปด้วยไปด้วย
มาขึ้นมาขึ้นมา พี่แพทหายอ่ะ ไอ้เฮียแต่ไม่มีใครทำไม่มีใครทำ quest เลยอ่ะ
อ๋อ มันมีเคยข้างล่าง
ทำ quest หน่อยทำ quest หน่อย
เอา
quest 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 quest
ไอ้เหี้ยเผื่อกดค่าเอ้ยอย่าไปดึงนั้นอย่าไปดึงนั้น
ปัง ปังไปไหนวะปัง ปังช่วยด้วยโดนกะ
ไม่ คิดว่า
ปังไป
ไม่ได้เป็น
หน่อยแน่
ไม่ได้เป็น คุณเนี่ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปเดินเดินข้างบน
อยู่ไหนกันหมดวะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
มี quest ตรง
เนี่ยเดี๋ยวยืนเฝ้าเลย
quest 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 คืออันนี้เหรอ
เงียบไปเปล่าเงียบกันจังอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยเอ้ย
ผมยืนเฝ้าอยู่ไม่ต้องกลัว เอ๊ะเอ๊ะตามหาน้องแพทตามหาน้องแพทดิ นี่ใครอ่ะ ไปหาน้องแพทกัน
อ๋อหนิง หนิงเห็นพี่แพทปะ
ตายแล้วมั้ง
ถ้าไม่เห็นฝ่ายหน้าไม่เห็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าไม่เห็นอย่างเงี้ยถ้าเห็นอย่างงี้
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคไหม
ไม่เห็น
โอเคไหม
ไปไปด้วยไปด้วย
quest ข้างล่าง ใครตดวะพี่แพ
นี่ไง
ท
ตกใจ
พี่แพทหนูไปทำ quest ก่อน
ใจร่วงลงตะตุ่มเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าฉันชนะแล้วฉันชนะแล้ว
ใจร่วงลง เฮ้ยไข่มุกหายไปไหนวะ ไข่มุก ไข่มุกอยู่ไหนวะ
มันไปตามแผนแบบแม่นแมน
ไข่มุก
ฉันชนะแล้วจะหนีไปไหน
อย่า
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฉันชนะแล้ว
อย่า
จะหนีไปไหน
เดี๋ยวก่อน
ฉันชนะแล้ว
ไป
จะหนีไปไหน
อย่า อย่า
มันเป็นไปตามแผนแบบแมนแมน
อะไรวะเนี่ยติดเจ้า
ฮะ โดน
อย่า
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
อย่านะอย่านะอย่านะ อย่า
พิมพ์มาไหม พี่เขาเจอพี่เพชรแล้วเขาทิ้งหนูไปเลยอะ
ใครเหรอ
หนูเสลยใจแบบเทยๆหนิงหนิงพิมพ์มาได้ปะไปเจอตรงไหนอะ
หรือว่า
เออไม่รู้แต่รู้คือตัวดำเป็นคนพบศพอะ คือคนฆ่านี่มันสามารถแจ้งได้ไหมว่าแบบกูเจอศพอะไรอย่างเงี้ย
น้ำพุ น้ำพุ หน่อยแน่หน่อยแน่อยู่ไหนพิมพ์ได้ปะหน่อยแน่
ได้ นะพิมพ์มาน้ำพุ
หน่อยแน่อยู่ไหนอะ แล้วสองคนนั้นไปไหนกันอะ
เงียบ
อ่า
สองคนนั้นไปไหนกัน
วิ่งไล่จับกันอยู่
เออเออ เขาไล่พี่อะ พี่จะทำกิจก็ไม่ได้ทำแบบใจคอไม่ดีจะฆ่ากูเพราะว่าวิ่งโปรแบบเลย
โอ้ โอ้ไม่ฆ่าหรอกฆ่าไปนานแล้ว หรือว่าที่โหวตๆกันเนี่ยหรือว่า
เปล่านะ ไม่
ไม่นะ หรือว่า เออรอด
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงยังไง
เอ้าใครไม่โหลดอ่ะ มีคนโดนถ่วงน้ำนะ ชนะแล้ว
ชนะปะวะ
ชิบหายแล้วไข่ไข่มุก
อ้าวไม่ใช่ อ้าว
ไข่มุกพี่ว่านะเราอะอยู่กันสองคนเถอะ
อยู่ด้วย
ใจคอไม่ค่อยดีพี่ว่านะพี่ว่าไอ้ดำ
พี่ พี่หนูว่าไอ้ หนูว่าไอ้ตัวสีดำหนูว่าไอ้ดำ
พี่ว่าไอ้ดำเออไม่เพราะเดินไปอะไอ้ดำอะค่อมศพที่ตายอยู่แล้วพอเรามาเห็นปุ๊บแม่งแจ้ง พี่ด้วยมีคนตายคิดเหรอวะ ไอ้ดำ
ดำดำไม่ไรแก้ตัวไหม
หนิง หนิงจะไม่รู้เลยว่าแกจะเป็นคนอย่างนี้
ดำมีอะไรแก้ตัวไหม
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อเลย กูไม่
องอาจมากอุกอาจมาก
กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามึงจะทำอย่างนี้ กูไม่อยากจะเชื่อเลย
ไม่นึกเลย
หนิงเรารู้จักกันมา3 ปีทำไมมึงทำอย่างนี้
ไปนะ ลงใต้น้ำไปนะ ไปดูปลาดูปลานะ
มึงก็ หนิงแต่ว่ากู แบบภูมิใจมากเลยมึงฆ่าฟางได้เยี่ยมมาก
<laughs> มิตรภาพไม่แน่นอน ใช่ชนะแล้ว <laughs> เฮ้ อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวทำอย่างนี้คืออะไรอ่ะ
เอออ่าอ่าอ่า
โหดู
เอ้า
What the fuck? อ้าว
เอ้าอ๋อ
งานนี้
อ้าว
อีอี เอ้า
อีที่ริว
โปรดเธอช่วยสงสารผู้ด้อยโอกาสทางความรักช่วยเอาหัวใจมาบริจาคให้ฉันได้รับฟัง